เอาละครับกลับมาในช่วงนี้ครับช่วง
ครับ
MUSIC GURU นะครับสนับสนุนโดยนะครับ เค เค Box Application ที่คนรักเสียงเพลงต้องมีนะครับสำหรับลูกค้า เอ เอส เนี่ยพบสิทธิพิเศษโทรดอกดอกจันแปดแปดแปดนะครับหรือ เอ เอส Shop ครับผม
ครับ ก็ยังส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะ
ครับผม
มีถามเข้ามาบอกว่าพี่ครับ เวลาเราเล่นกับ metronome เล่นยังไงครับ
โอ้โหเล่นตามจังหวะครับแต่ต้องเข้าใจสัดส่วนสัดส่วนของโน้ตก่อนว่าโน้ตที่เราเล่นเนี่ยเป็นตัวดำตัวกลมตัวขาวตัวคาเบ็ด
บางทีก็เรียก quarter note whole note เงี้ยนะ
เอ อ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแบบสมมติว่าหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะแบ่งได้เท่าไหร่บ้าง
ครับ คือจริงๆแล้ว metronome เนี่ยมีเอาไว้สำหรับกำหนด บี พี เอ็ม บี พี เอ็ม นั่นคือ beat per minute ก็คือต่อหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะมีเสียงติ๊กๆเนี่ยเท่าไหร่
อ่าใช่ ครับ
หกสิบ ก็คือ หกสิบ ติ๊ก
ก็หกสิบวินาทีอ่ะตามเข็มวินาที
ต่อหนึ่งนาที ใช่ซึ่งเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็น metronome ที่เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็นชื่อ
อ่าใช
เป็นชื่อภาษาอิตาเลียนนะผมจำไม่ผิดมี presto largo fortissimo
่ ถูกต้อง เมเดลาโตเลกาโต
moderato อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้
ขึ้นมันก็คือชื่อของความเร็ว ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแบ่งด้วยความเร็วแบบนั้น เชื่องช้ารวดเร็ว
เออ เออเออเออ
รวดเร็วมาก หรือว่าปานกลางอะไรประมาณนั้นก็คือ
ใช่ใช่ อาเลโก้แบบมีความสนุกสนานด้วยมันต้องมีอะไรด้วย
ใช่ ใช่ก็นั่นคือชื่อของความเร็ว
ครับ
มีไว้ให้เราฝึกตามตามความสม่ำเสมอแบบความเร็วแบบนั้น
ใช่ครับ
มันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือ บี พี เอ็ม หรือ timing เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับ groove นะครับ groove คือชื่อของจังหวะไม่เหมือนกันคนละอย่างกันนะฮะ
ไม่เกี่ยวคนละเรื่อง
คนตีกลอง
ใช่
groove ดีกับตีกลองรักษา บี พี เอ็ม ดีก็คนละอย่างกันเหมือนกัน
คนละแบบคนละแบบ
นะฮะ อันนั้นก็คือ metronome เนี่ยเอาไว้กำหนดคนให้เล่นตาม timing
ใช่เล่นตาม
แต่จังหวะดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ใช่
อันนั้นก็คือไว้กำหนดความเร็วของเพลงนั่นเองนะครับ
คือผมผมเคยผมฝึกกับ metronome ใช่ไหมพี่นอ
ครับ
ฝึกแรกๆเนี่ยมันยากมากเพราะว่าเราเราไม่แม่นช่องว่างของมัน
อืม
ระยะห่างระหว่างแบบติ๊กติ๊กติ๊ก
อืม
ติ๊กเนี่ยเราไม่แม่นแต่พอเมื่อไหร่ที่เราแม่นมาแล้วเราอยู่กับมันได้เนี่ยช่องไฟในการเล่นดนตรีเราจะดีขึ้นอันนี้มันจะเห็นชัดมากเลยพี่
อืม มีคน มีคนบอกผมว่าใช้ metronome แบบที่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะดีกว่าที่เป็นไฟกระพริบ
ใช่
อืม
ใช่อันนั้นจริงเลยผมมีตัวหนึ่งด้วย
ครับ ยังอยู่ใช่ไหมเป็นแบบไขลานนะ
อยู่ ไขลานและขโมยขโมยห้องดนตรีมา
ลานไปที่บางแก้วฮะ เนี่ยนะ metronome ที่หาย
<laughs> ตอนตอนเรียนจบก็ขอนะครับอันนี้ผมไว้ฝึก
เขาให้หรือเปล่าขอใครมา
ผมก็ขอทางพี่ๆที่เขาอยู่ที่ห้อง
<laughs> ยังพิมพ์รอนมศูนย์แปดทับสามสี่อะไรแล้วอย่าง
รอวบ เลย
ครับ ก็มีถามมาว่า
ครับ
ผมอยากรู้ว่าการที่จะเกิดเป็นเพลงหนึ่งเพลงต้องทำยังไงบ้างเอาพอคร่าวๆก็ได้คร่าวๆนะครับ
อ่า
เพลงหนึ่งเพลงก็จะมีโครงสร้างของมันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่นึกถึงโน้ตตัวหนึ่ง
ครับ
เคลื่อนที่ไปในแนวขวางตามบรรทัดห้าเส้นหนึ่งตัวนั้นคือเมโลดี้หลักนะฮะ
ครับ
สองตัวประสานลายบนเขาเรียก interval คู่ประสานโน้ตสองตัวสามตัวก็คือประสานมาอีกชั้นหนึ่งเริ่มเป็นคอร์ดโน้ตสามตัวเอาโน้ตที่เป็นคอร์ดแต่ละคอร์ดมาเรียงกันคอร์ด
อ่า
C A minor D minor เริ่มเป็นคอร์ด progression หรือทางเดินคอร์ดคอร์ด progression มาต่อกันเรียกว่า song form หรือท่อนเพลง
อืม
และท่อนเพลงนี้เล่นอยู่บน จังหวะอะไรเป็นมาร์ชเป็นแทงโก้เป็นร็อกเป็น
อ่า แซมบ้าบอสโนวา
แล้วแต่ความเร็วเท่าไหร่แล้วก็ความหมายของเพลงนี้ที่จะสื่อสาร
อืม
เป็นความหมายแบบไหน
ครับ
อันนี้คือโครงสร้างทั้งหมด คร่าวๆก่อนนะคร่าวๆจริงๆแล้วมันจะมีเพลงประเภทอื่นอีกเช่นเพลงที่
ใช่
ไม่ได้มีลายเยอะขนาดนั้นอาจจะเป็นเพลงร้องกับกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ยก็ลองแล้วแต่เพลงนะฮะนี่ผมหมายถึงคร่าวๆก่อน
เออใช่
ก็แนะนำให้ เรียนไปเรียนทฤษฎีดนตรีก็น่าจะช่วยได้นะครับ
อืม
พี่พลครับอยากรู้ว่ากีตาร์โปร่งควรใส่สายไฟฟ้าหรือสายกีตาร์โปร่งครับ
ใส่สายไฟฟ้าดีกว่าครับน้องๆครับคือ
กีตาร์โปร่ง
กีตาร์โปร่งเออกีตาร์โปร่งใส่สายกีตาร์โปร่งดีกว่า
<laughs> เบลอ
<laughs> เบลอเบลอถามมาแล้วแบบเอ้ย โอ้เยอะไป
โยนกันขนาดนั้นเลยนะฮะ
กระแทกกระทะกันเยอะไปใส่สายกีตาร์โปร่งดีกว่า
เพราะว่า
คือลักษณะของสายมันผลิตมาคนละแบบอยู่แล้วพี่
ใช่ครับโอเคล่ะมันอาจจะนุ่มมือกว่าแต่เสียงมันไม่ออกอ่ะ
นุ่มมือกว่าถ้าใส่สายกีตาร์ไฟฟ้านุ่มมือแต่เสียงไม่ออกนะครับมันมันคนละแบบเลยนะครับวัสดุด้วยนะครับและขนาดของสายด้วยสายกีตาร์โปร่งเนี่ย
ใช่
ใส่กันประมาณสัก เบอร์สิบขึ้นไปแล้วอ่ะ
อืม
สิบสิบเอ็ดสิบสองเบอร์สิบนี่เล็กมากนะสำหรับกีตาร์โปร่งอ่ะ
อืมอืม
จะใส่กันประมาณสิบเอ็ดสิบสองแต่สายกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยใส่กันประมาณแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ครับ แปดยังมีคนใช้อยู่นะอืม
ยังพอมีถ้าสายฮีโร่มี
อืม
สายปั่นอ่า
ก็มีคำถามเข้ามาอีกนะครับบอกว่าพี่ครับถ้าอยากเล่นกีตาร์แบบจริงจังๆควรเริ่มต้นตรงไหนครับพอดีมีคนบอกหลายอย่างมาก
ครับ
ก็จริงๆแนะนำนะครับถ้าไม่ได้เล่นเล่นๆจะเอาจริงจังเป็นอาชีพผมแนะนำให้ไปเรียน
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นมาก วันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติเราได้ทำงานสายดนตรีจริงๆแล้วเขาใช้ภาษาในการสื่อสาร จะได้ฟังรู้เรื่องเพราะมันเป็น
ใช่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 
สิ่งที่นักดนตรีเขาไว้สื่อสารกัน ถามว่ามันจำเป็นไหมกับทฤษฎีดนตรีถ้า ทำเล่นๆ ก็ไม่จำเป็นอะไรจะเขียนเพลงก็เขียนได้แต่ถ้าจะทำเป็นอาชีพตรงนี้มันค่อนผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะฮะ
อืม คืออย่างน้อยต้องมี basic เลยอะพี่ต้องมี
ถ้าจะจริงจังแนะนำ ใช่
basic เลยนะครับ
เพราะถ้าถามถึงมือกีตาร์ไทยที่เก่งหลายๆคนรู้ทั้งนั้น
ใช่
<laughs> เป็นหมดอะ
อ่าเป็นหมด
ครับพี่ครับการ approach คืออะไร approach คือการ เข้าหา
อ่า
อย่างสมมุติคำว่า chromatic approach ก็คือการเคลื่อนเข้าหาทีละครึ่งเสียง
ครับ อืม
นะฮะการเคลื่อนที่เข้าหาใช่
อย่างนี้ก็ได้
เอ่อ กีตาร์อะคริลิกแตกต่างกับกีตาร์ที่เป็นไม้ไหมครับ
อ่าเท่าที่ผมเคยเล่นผมเคยเล่นอาคิเอ่อ Ibanez ที่เป็นอะคริลิกทั้งตัวใสๆเลย
อืม ครับ
คือเสียงอะในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าตัว body กีตาร์มันไม่ได้มี character เลย
อืม
กีตาร์ตัวนั้นที่ผมจับผมรู้สึกว่าเสียงมันมาจากพิกอัพ
อืม
ที่ดูดเสียงการสั่นสะเทือนจากสายแล้วออกไปเลย
อืม
มันไม่ได้มี
หมายถึงกีตาร์ที่เป็น body ใสๆป่ะอ๋อเคยเห็น
ใสๆเลยพี่
Steve Vai ใช้
อ่าใช่ที่สตีฟรุ่นที่ Steve Vai ใช้เลยผมเคยได้ใช้ทีหนึ่ง
อืมหนักไหม
ไม่มี ไม่หนักเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่หนักเท่าไหร่พี่แล้วเป็นรุ่น
เออดูตอนแรกนึกว่าเฮ้ยมันจะหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่พี่
ใสๆเลยนะ
ใสๆเลยและเคยได้ใช้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยคือมันเสียงมันตรงจากตรงนี้แล้วเข้า contact แล้วมันก็ออกไปเลยอะ
อืม
มันไม่ได้รู้สึกว่ามีเสียงไม้มี character ป่องๆเหมือนไม่มีไม่มีเหมือน
อ้าวไม่ต้องการ อืม
Fender ไม่มีเหมือน Gibson
อืม
ไม่มีเหมือนกีตาร์ที่เป็นไม้ที่มี
ครับ
การสั่นสะเทือนจาก body แล้วมีเสียงแบบเสียง
อืม
body ออกมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะไม่รู้สึกเลยนะครับ
อืม ถามว่าดีไหมหรือไม่ดีมันตอบไม่ได้ใช่เพราะบางทีมันอยู่ที่การเอาไปใช้
มันตอบไม่ได้ ก็ดูอย่างก็ดูอย่าง Steve Vai ใช้ดิ
อืมนั่นระดับโลกนะดีไหมล่ะ
เอาดีเลยอะ
<laughs>
นะมันแบบมันเนียนมากเขาโซโล่ออกมาได้แบบหู sound ดีจังเลย
จะบอกเสียงไม่ดีเสียงไม่ไม้เลยใช่เพราะนานมีภาพให้ดู
ไม่ใช่ นี่อ่ะเห็นไหมนี่เลย
เสียงไม่ไม้เลยอ๋อใช่ครับกีตาร์ผมไม่ใช่ไม้
ใช่อันเนี้ยเขาเล่นออกมาก็โอ้โหเสียงดีมากอ่ะเออกลองอะคริลิกก็มีนะครับนี่นี่นี่โอ้ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อืม กลองก็มีนะกลองที่เป็นอย่างเงี้ย โอ้สวยปะล่ะ สวยเลยตัวเนี้ยมีไฟด้วยนั่นเขาให้
นี่ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นหลังๆละรุ่นแรกๆไม่มีไฟใสๆอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับผม
ยังมีเวลาอยู่ไหมฮะ
ยังมียังมียังมีพี่ต่อเลยครับได้คำถามหนึ่ง
พี่นอครับผมเพิ่งเล่นเบสอยากจะเก็บคนเริ่มฝึกตรงไหนก่อนครับ
ฝึกเฟสหนึ่ง
อันนี้ แนะนำแนะนำกลับไปเริ่มเลยอ่ะคือแบบว่าผมว่าน้องๆอย่าข้ามการเรียนทฤษฎีดนตรีผมว่ามันสำคัญมากนะเพราะว่า
อืมใช่
ต่อไปเนี่ยถ้าเราจะเล่นเบสให้เก่งเนี่ยเราไม่รู้เลยมันเป็นไปไม่ได้อ่ะการที่เราจะข้ามจากคอร์ดหนึ่งโน้ตตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งการใช้ passing note การใช้บันไดเสียงการจะ outside ใช้โหมด
โหอันเนี้ยเยอะมากเลยอะ
มันอยู่ทฤษฎีดนตรีทั้งนั้นมันไม่ใช่การเล่นเฉยๆหรือว่าไปเรียนรู้เทคนิคมาเพื่อจะมาใส่ในเพลงเทคนิคก็คือการมาจากทฤษฎีดนตรีเหมือนกันนะครับ
อืม
อย่ามองข้ามเรื่องพันนี้ก็แนะนำว่าควรไปเรียนนะครับถ้าน้องจะเอาจริงจังนะฮะ
ครับ ใช่นะครับผมอ่ะ
ครับโอเค
คำถามก็ยังสามารถส่งเข้ามาเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ของเรา gmm music นะครับผมแล้วก็มาเขียนเขียนไว้แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะทยอยตอบกันให้นะครับ
เพราะว่า แนะนำให้ไปเรียนเพราะว่าหลังๆนี้ผมว่าโรงเรียนสอนดนตรีเนี่ยเยอะแยะนะ
เยอะเยอะ
ตามต่างจังหวัดหรือน้องๆที่บ้านอยู่ไกลๆเขาก็มีแล้วนะ
คืออันนึงนะผมว่าที่น้องๆมันเป็นอันผมเป็นนะ
ครับ
ตอนเด็กๆไปเรียนทฤษฎีแล้วเบื่อ
อืม
ผมว่าอันนึงอ่ะน้องๆต้องหัดแกะเพลงด้วยหูแล้วก็ไปเรียนทฤษฎีแล้วเอามาเอามาใช้
อืม
เอามาให้แบบเฮ้ยพอเราแกะเพลงนี้มันตรงกับทฤษฎีอันไหน
อืม
อ่ะมันจะเป็นคำถามตลอด
อืมอย่างพลกับวง Clash เนี่ยเติบโตมากับวงโยธวาทิต
วงโยธวาทิต
ก็ได้เรียนโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันอืม
ใช่มันซึมมาเองและ
จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้รู้อยู่แล้ว
รู้เพราะมันจะเราต้องอ่านโน้ตได้แล้วเราต้องดู
<laughs> ครับผม
key signature ดู time signature ดูเครื่องหมายกำหนดจังหวะ
อืม อืม
เครื่องหมายกำหนดว่าเพลงนี้มัน feel ไหน
แล้วฝึกวงโยเมื่อก่อนง่ายที่ไหนล่ะ
โอ้ไม่ง่ายเลยอ่ะก็ต้องต้องเป่าได้ใช่นะครับผมก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดียังไงก็อย่างที่พี่นอว่าไปเรียนนะครับผม
<laughs> อย่างกับทหาร ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า จี เอ็ม เอ็ม แซด ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี